สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่เช้าของวันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคมนี้นะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำการอัปเดตให้ทุกท่านทราบนะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มอัปเดตกันนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ 3 เรื่องหลักๆก่อนนะครับผมเรื่องที่ 1 ก็คือตอนนี้นะครับเรายังรับสมัครนะครับผมพนักงานในอัตรายกของทั่วไปอยู่นะครับยังรับได้เรื่อยๆนะครับผมเนาะอายุ 21 ปีถึงไม่เกิน 45 ปีนะครับเพศชายหรือเพศหญิงได้หมดนะครับไม่มีปัญหานะครับผมเนาะลองเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มพนักงานออฟฟิศเนี่ยยังรับสมัครพนักงาน support การตลาดนะครับผมก็คือรับสมัครในส่วนของพนักงานนะครับในกลุ่มของฝ่ายผลิตนะครับ media ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อภาพนิ่งหรือสื่อเคลื่อนไหวนะครับก็ลองส่ง portfolio นะครับเข้ามาแนะนำตัวกันก่อนได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรียกสัมภาษณ์งานกันนะสำหรับพนักงานออฟฟิศเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นพนักงานฐานรากเนี่ยคือเข้ามาสมัครได้เลยนะครับสัมภาษณ์งานเสร็จรู้ผลทันทีนะครับผมเรื่องที่ 2 ที่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับก็คือวันพฤหัสที่ 6 กรกฎาคมนี้นะครับเราจะมีการจัดอบรมนะครับผมทางวิชาการนะครับในหัวข้อเรื่องการจัดการขยะอย่างมืออาชีพนะครับและก็การจัดตั้งธนาคารขยะในโรงเรียนนะครับผมเวลา 9 โมงเช้าถึงเวลาเที่ยงตรงนะครับผ่านระบบซูมต้องบอกก่อนว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแต่บริษัทเรามีเงื่อนไขจำกัดแค่ 150 ที่นั่งเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเข้าไปลงทะเบียนจับจองที่นั่งกันก่อนได้นะครับผมถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันก่อนเลยดีกว่านะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นจากเหล็กหนากันก่อนนะครับผมวันนี้นะครับผมเหล็กหนาหน้าร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กก่อสร้างต่อเติมเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวที่คุณเห็นอยู่นะครับวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม7.50 บาทจนถึงที่กิโลกรัมละ9.50 บาทนะครับผมต่อมาถ้าเป็นเหล็กบางนะครับวันนี้นะครับผมหน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ5บาทนะครับผมแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับมาอัปเดตกันในส่วนของพวกอลูมิเนียมติดเหล็กหรือว่าของที่มันยังไม่ได้แกะกันมาบ้างนะครับผมเป็นพวกมอเตอร์ต่างๆที่ยังไม่ได้ทำการแกะมานะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ11บาทนะครับผมแล้วก็ต่อมาที่อยากพามาดูนะครับจะเป็นในส่วนของหม้อหุงข้าวนะครับวันนี้นะครับผมหม้อหุงข้าวนะอันนี้ผมจะบอกกับลูกค้าเป็นประจำเลยนะว่าอันนี้ขายได้เป็นเหล็กบางนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ5บาทนะแต่ในเงื่อนไขของเขาก็คือไอ้ตัวหม้อในอ่ะมันเป็นอลูมิเนียมบางจะต้องแยกออกมาก่อนที่จะขายตัวนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราขายหม้ออลูมิเนียมในเนี่ยกับตัวหม้อนอกเนี่ยไปด้วยกันเนี่ยมันจะขายได้แค่กิโลกรัมละ5บาทใช่ไหมแต่ถ้าเราแยกหม้อในออกมาเนี่ยตัวอลูมิเนียมบางตัวนั้นจะอยู่ที่กิโลกรัมละ39บาทราคามันจะค่อนข้างแตกต่างกันเยอะนะครับผมนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะฝากลูกค้าช่วยดึงแยกให้นะครับผมแล้วก็ใน part ต่อมาฮะจะเป็นในส่วนของพวกสายไฟแบบนี้นะครับผมสายไฟแบบนี้นะครับหน้าร้านนะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ20บาทนะครับผมเนาะแต่แนะนำให้ปลอกมาดีกว่าเพราะว่าทองแดงปลอกเนี่ยวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะเริ่มต้นซื้อที่กิโลกรัมละ240จนถึงที่กิโลกรัมละ250บาทนะครับผม ต่อไปครับไปในส่วนของนี้กันเลยฮะพลาสติกนะครับพลาสติกในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตระกูลเบอร์ 2 เบอร์ 4 เบอร์ 5 ขวดแชมพูขวดสบู่ต่างๆนะครับผมรวมไปถึงพวกกระป๋องแป้งต่างๆนะครับวันนี้นะฮะจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 5 บาทนะครับผม 5 บาทนะแต่ผมเรียนแจ้งให้ทราบก่อนว่าพลาสติกรวมขอให้ทำการแยกตัวขวดขุ่นออกมานะครับเพราะว่าขวดขุ่นเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 7 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ 7 บาทเนาะขออนุญาตผ่านมาทางนี้นิดนึงในส่วนของทองแดงเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเล่าไปให้ฟังนี่วันนี้ถ้าเป็นเส้นเบอร์ 2 สวยๆแบบนี้นี่เห็นไหมสวยไหม นะครับผมเส้นปลอกสวยๆแบบนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะเริ่มต้นซื้อที่กิโลกรัมละ240จนถึง245เลยนะครับผมนะอย่าลืมแบบแยกมานะแล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้จะเป็นทองแดงเส้นฝอยนะครับผมทองแดงเส้นฝอยแบบนี้นะครับหน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ225 บาทนะครับผม225 บาทเนาะช่วงนี้ราคาทองแดงอะไรก็เริ่มทยอยมาดีขึ้นนะฮะต่อมาครับในส่วนของกระป๋องครับวันนี้อลูมิเนียมกระป๋องหน้าร้านนะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ39 บาทนะครับผม39 บาทนะย้ำอีกทีนะว่าตอนนี้นะยังรับสมัครพนักงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพนักงานฐานยกของทั่วไปไม่จำกัดวุฒิการศึกษามาได้เลยนะครับผมเนาะก็ยังรับอยู่ได้เรื่อยๆเลยรับได้อีก 4-5 อัตราสบายๆเลยแล้วก็ในส่วนของพนักงานกลุ่มออฟฟิศเนี่ยที่เป็น support การตลาดนะครับสนับสนุนฝ่ายการตลาดเนาะก็รับนะครับผมคนที่สามารถใช้เครื่องมือในเรื่องของพวก Premiere Pro ได้นะครับผม AE AI Photoshop Lightroom นะครับเข้ามาคุยกันนะครับส่วนวุฒิการศึกษานั้นครับขอเป็นปริญญาตรีหรือปวสเทียบเท่านะครับผมก็ลองมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับผมเนาะถ้าเกิดจบตรงสายมาก็จะมีการพิจารณาเป็นพิเศษนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ขออนุญาตเลือกจากในเรื่องของการมา test job นะครับผมมา test job มาลองใช้เครื่องมือให้เราดูหน่อยว่าในเรื่องของ skill การใช้โปรแกรมพวกการตัดต่อวิดีโอ AI ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับผมเนาะสำหรับอัตราในส่วนของการทดลองงานสำหรับกลุ่มออฟฟิศนะก็จะเริ่มต้นนะครับที่ 12,000 บาทนะครับผมต่อเดือนนะแล้วหลังจากที่ผ่านทดลองงานไปแล้วเนี่ยก็จะมีการปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคไปต่อดีกว่ากระดาษแข็งนะครับวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม1.60 บาทนะครับต่อไปครับจะเป็นในตระกูลของพวกกระดาษร่วมกระดาษย่อยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ80 สตางค์นะครับแล้วก็มาในส่วนนี้นิดนึงวันนี้มีสินค้าตัวนี้มาเยอะเป็นพวกถุงยืดนะครับหรือซีลแรปต่างๆวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทนะครับผมเนาะตอนนี้นะครับผมทางพี่สันเขาก็กำลังจัดการอัดก้อนให้เพราะว่าพวกนี้มันเปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับผมก็ต้องมาทำอัดก้อนแบบนี้นะครับผมเพื่อให้มันประหยัดพื้นที่แล้วก็ให้น้ำหนักมันได้กันนะต่อไปเป็นในส่วนของขวดเพชรใสครับวันนี้นะครับผมขวดเพชรใสนะครับผมหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาทเนาะไม่ต้องเปิดฝาไม่ต้องกรีดฉลากมานะครับก็ได้เลยนะครับผมแล้วก็ไปกันในส่วนของน้ำมันพืชเก่าครับน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วผมจะพูดเหมือนเดิมเลยว่าขอให้ลูกค้าเนี่ยช่วยทำการกรองตะกอนแบบนี้อันนี้เป็นพวกตะกอนเศษไก่เศษกระเทียมอะไรเงี้ยกรองออกก่อนนะครับกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมแล้วก็อย่าให้เป็นไขแบบนี้อันนี้คือไข นี่ที่ลูกค้าถามว่าไขคืออะไรไขคือแบบนี้เลยนะครับผมเนาะจากนั้นก็กรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับหน้าร้านเต็มปี๊บนะครับจะอยู่ที่ปี๊บละ300 บาทนะครับผมแต่ถ้าไม่มีปี๊บนะครับผมสามารถที่จะใส่กิโลมาก็ได้นะครับผมก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ15 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ15 บาทนะครับผมย้ำก่อนนะสัปดาห์นี้นะครับวันพฤหัสนะเราจะไลฟ์สดเวลา2 ทุ่มนะครับเราจะไลฟ์สดเวลา2 ทุ่มนะวันพฤหัสนี้นะฝากเข้าไปติดตามกันด้วยและที่สำคัญสัปดาห์นี้จะเริ่มพิเศษกว่าทุกๆสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่เคยไลฟ์สดมาเลยคือสัปดาห์นี้เราจะเริ่มเปิดรับสายหน้าไมค์กันนะครับผมเนาะก็เราจะเปิดรับสายกันตั้งแต่2 ทุ่มถึงเวลาประมาณ3 ทุ่มโดยประมาณนะครับแล้วก็หลังจาก3 ทุ่มไปก็จะเป็นการไลฟ์ทั่วไปนะเพราะผมตั้งใจว่าจะไลฟ์ตั้งแต่2 ทุ่มไปถึงประมาณ3 ทุ่มครึ่งนั่นแหละแต่ว่ารับสายจะรับสายแค่ชั่วโมงเดียวนะครับผมเนาะอย่าลืมนะมาร่วมพูดคุยกันนะครับโทรมาพูดคุยกันนะครับคิดถึงทุกท่านนะครับผมเนาะ มาในส่วนของอันนี้จะเป็นตระกูล PP ทั้งหมดละนะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ5 บาทแต่ว่าอยากให้เห็นวิธีการคัดแยกมากกว่าเริ่มจาก PP นะอันนี้จะมีในส่วนของลมสีนะครับผมอันนี้จะเป็น PP ขาวแก้วสกรีนจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ อันนั้นจะเป็น PP ใสแก้วลาย อันนั้นก็จะเป็น PP ใสธรรมดานะครับอันนี้เป็นวิธีการแยกของเขานะครับผมเนาะ ไปต่อกันดีกว่านะครับผมมาในส่วนของเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเข้าไปในฝั่งของพวกตระกูลขวดลังสักนิดหนึ่งชุมชนเล็กวันนี้หน้าร้านนะครับผมยังอยู่ที่ลังละ8 บาทอยู่นะครับแล้วก็เหล้าชุมชนใหญ่นะครับจะอยู่ที่ลังละ6 บาทนะฮะแล้วก็เบียร์ช้างนะครับผมก็จะอยู่ที่ลังละนะครับผม16 บาท ลีโออยู่ลังละ10 บาทนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆให้ก่อนเนาะในสำหรับของภาพรวมของตัวลังเบียร์นะครับอันนี้น่าจะเป็นลังเปลี่ยนลังขาดนะครับผมเพราะว่าลังเบียร์ที่มันขาดเนี่ยมันจะไม่สามารถเอาไปขายเป็นลังได้มันจะต้องทำการเปลี่ยนลังให้เรียบร้อยก่อนเนาะเดี๋ยวจะต้องไปเรียกช่างแจ็คมานะครับผมให้เขาจัดการมาจัดการให้เรียบร้อยนะครับผมเนาะแล้วก็กำลังรับสมัครทีมงานมาช่วยน้องปอนนั่นแหละนะครับ support นะครับผมเนาะลองสมัครกันดูก่อนได้นะครับผมคือบริษัทเราเนี่ยต้องบอกก่อนนะเราเป็น holding แล้วเราก็จะมีบริษัทรับซื้อขยะรีไซเคิลมีคลินิกสุขภาพนะครับผมมีในส่วนของธุรกิจที่เป็น media ด้วยแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เราทำออนไลน์ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน part ของตัวการตลาด support เนี่ยเราค่อนข้างใช้ทีมใหญ่ทีมเยอะนะก็ลองส่ง portfolio เข้ามาตามอีเมลเดี๋ยวจะขึ้นอีเมลไว้ให้นะครับอีเมลจะเป็นอีเมล CW Group 2565@gmail.com นะครับผมเนาะเดี๋ยวแปะขึ้นไว้ให้นะเดี๋ยวเดือนนี้จะทยอยเรียกสัมภาษณ์งานผ่านระบบ conference ก็ได้ถ้าไม่สะดวกนะแต่ถ้าเกิดสะดวกก็อยากจะให้เข้ามาสัมภาษณ์ที่บริษัทแล้วก็อยากจะให้ลอง test job ให้เราดูเลยว่าเราเนี่ยวิธีการ test job โดยปกตินะของผมเนี่ยจะ test 2แบบแบบแรกในส่วนของ graphic design ผมจะ test โดยวิธีการผมอาจจะให้หัวหน้าทีมเนี่ยให้น้องป่านเนี่ยเขาจัดการจ่ายงานเข้าไปให้แล้วก็คุณก็ลองผลิตชิ้นงานมาให้เราดูว่าเฮ้ยโอเคการใช้เครื่องมือโปรแกรมอะไรเป็นยังไงบ้างเนาะส่วนเรื่องแบบไม่ต้องกังวลคือมันสามารถปรับแบบได้นะครับผมให้เป็นไปตามแนวทางของบริษัทเนาะแต่เราแค่อยากรู้ว่าคุณสามารถใช้โปรแกรมได้นะส่วนในฝั่งของ media เองเนี่ยเราก็จะมี footage นะครับผมให้กับคุณไปแล้วคุณก็ลองตัดดีไซน์โครงเรื่องออกมา แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าโอเคในเรื่องของ skill ของคุณมันอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ยังรับอยู่นะครับโอเค สุดท้ายนี้นะครับขออนุญาตฝากในส่วนของธุรกิจ CW รับซื้อขยะรีไซเคิลอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าร้านเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับผมร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นโดยประมาณนะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกผมมีบริการออกไปจัดเก็บขยะให้ถึงบ้านนะครับผมเนาะขั้นตอนง่ายมากลูกค้า add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับหรือปกติแล้วผมก็จะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับผมถ้างั้นฝากติดตามในทุกช่องทางของบริษัทด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณครับ